อปริหานิยธรรม ธรรมมันเป็นที่ตั้ง แห่งความไม่เสื่อม เป็นประโยชน์ ต่อหมู่บ้าน เพียงฝ่ายเดียว หากหมู่บ้านใด ชุมชนใด
ชุมชนใด
ปฏิบัติตามแล้ว
ปฏิบัติตามแล้ว
ไม่มีโทษเลย
ไม่มีโทษเลย
ข้อ 2 สมาชิก
ข้อ 2 สมาชิก
มันเริ่มประชุม
มันเริ่มประชุม
และเลิกประชุมพร้อมกัน
และเริ่มประชุมพร้อมกัน
3 สมาชิก
สมาชิก
ยอมรับมติส่วนใหญ่
ยอมรับมติส่วนใหญ่
ของที่ประชุม
ของที่ประชุม
ในการแก้ไขปัญหา
ในการแก้ไข
ร่วมแรงทุกคน
ร่วมแรงทุกคน
ชุมชนเข้มแข็ง
ชุมชนเข้มแข็ง
ร่วมแรงทุกคน
ร่วมแรงทุกคน
ชุมชนเข้มแข็ง
ชุมชนเข้มแข็ง
พี่น้องปอท่านครับท่าน ลืมตาและมองมาที่ผมสักนิดนึงนะครับ ที่อยู่ในมือผมนั่นคือเทียนหนึ่งเล่ม เทียนเพียงเล่มเดียว เปรียบเสมือนชีวิตของพวกเรา ที่อยู่เพียงตัวคนเดียว ไม่คิดจะพึ่งพาอาศัยใคร และไม่คิดจะให้ใครพึ่งพาอาศัยเรา เทียนที่อยู่ในมือผมนี่คือเทียน7เล่ม เปรียบกับอภิหารธรรม7ประการ เป็นการบอกว่า เราไม่ได้อยู่เพียงตัวคนเดียวในหมู่บ้าน ในชุมชนในสังคมนี้ เทียน7เล่มนี้ พี่น้องลองดูครับว่า ยามใดที่มีลมพัดมาหรือยามใดที่มันมีภัย ต่อให้มันดับไปหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มใดดับ แต่มันยังมีเล่มอื่นพยุงให้มันติดขึ้นมาใหม่ครับ มันก็จะไม่มีวันดับ เพราะมันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โอกาสอย่างนี้ มันไม่ได้มีบ่อยครั้งหรอกครับ ได้ฟังที่เรานำเสนอกัน แม้กระทั่งประเพณีสงกรานต์ อดีตเคยมากันเต็มลานวัด แล้วเราเหลือเพียงแค่100 คน แล้วอนาคตหมู่บ้านเราจะเป็นอย่างไรครับ แต่ซึ่งสำคัญคือวันนี้ถ้าเรามีธรรมะ อยู่ในใจของเรา วิธีการดำเนินชีวิตของเรามันจะมีแต่ความสุขครับไม่มีคำว่าทุกข์ เพราะเราทำด้วยหัวใจ คนที่อยู่ตรงนี้คือผู้ที่มีจิตอาสา แม้ผู้ใหญ่ผู้ช่วยจะบอกในแกนบังคับว่ามากันหน่อยเถอะเพื่อราชการ แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าพวกเราก็อาสามาด้วยจิตใจ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ
ท่าน ผู้พันและ ผู้คุมผู้ฝึกทุกคนที่มาในงานนี้ กับผม ผู้ช่วยเติบเชิญคบ ขอให้พี่น้องรักชาวทุ่งโพรักกันให้มากๆขอให้ทำมาหากินโดยสุจริต ขอให้ ไม่ ลบลาฆ่าฟันกัน ทะเลาะกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกคนและเด็กด้วย
อันนี้ท่านผู้ว่าเตือนในเปิดประชุมแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ตบมือการตบมือนั้นเป็นแบบสากลเรานะครับทั่วโลกก็ใช้กันอยู่ แต่ หมู่บ้านอปเรา จะใช้หลักคุณธรรมก็คือ ตามข้อ 4 ครับ สมาชิกในการยอมรับและเคารพผู้อาวุโส ประการแรกผมจะขอนะครับข้อแรก ให้พี่น้องอปได้ยกมือไหว้ผู้อาวุโส ประการที่ 2 ก็คือ ให้ท่านมองว่าซ้ายขวาหน้าหลังเราที่อยู่รอบด้านเนี่ยใครที่อายุน้อยกว่าก็ยกมือไหว้ ผู้อาวุโสนะครับ นะครับพร้อมครับ ขอยกมือไหว้ผู้อาวุโสก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีคุณลุงครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีนะครับ